แล้ว
ในกลุ่มกสองอีกหนึ่งคู่ หลังจากเราลงไก่ทองกับสิงห์ปทุมมีสามเที่ยว และเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสองของเรือคู่นี้ในการพายกับสายน้ำร่องน้ำแดงน้องพรพรประกาศสิทธิ์หลวงพ่อขาวเอ็กซ์สปอร์ตดีไซน์ของวัดสามงามน้ำมงคล ของเรือก็คือพระประธานในอุโบสถส่วนคู่ต่อกรร่องน้ำน้ำเงินนั้นตอนนี้ครับรับเป็นสารสเต็ป บริษัทให้เช่าแบบก่อสร้าง อยู่ตรงสี่แยกไฟฟ้าจะเข้าพิจิตรสนามประจักษ์หัวตะวัน
ว่าสองวางแผนอย่างพอพิพัฒน์ทรัพย์ไพศาลอยู่ร่องน้ำน้ำเงินเจอกับเรือสอทอเอกชัยเรือตีหอภายนอกเข้ามาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงของประสิทธิ์หลวงพ่อขาวเอ็กซ์สปอร์ตดีไซน์ร่องน้ำแดงไทยหอพิพัฒน์ทรัพย์ไพศาลร่องน้ำคนต่างคนต่างไปมาไอ้ปลาข้าวบวงแดงไอ้ปลาข้าวบวงแดงผู้ช่วยธวัฒน์ไล่บนไล่มีเอาไว้เรือทีมงานของประสิทธิ์จะล็อกเอาได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้สอทอเอกชัย ผู้ใหญ่เอ็กซ์ผู้สารสนับสนุนเนี่ยดูว่าเรือที่อยู่ขวามือจะประสบการณ์ในขณะนี้ก็คือเราสามารถเป็นของประสิทธิ์ของประสิทธิ์แต่ว่าสามารถมาแห่มันก็ไปอะไรโค้งอะไรแต่ดูเหมือนไม่จะมาเหมือนเดียวนะแต่ก็ไม่ใช่ทางอะไรนะแต่แต่ประคับประคองเอาอย่างไรขอที่ทำอะไรขอที่ทำอะไร
คู่นี้ใครก่อนนะเอาลงจะไม่ต้องไหลท้องดูที่ว่าคู่นี้เราคะแนนของประสิทธิ์พอลงขาสองทองมาจากสามผู้ใหญ่ขายผู้ใหญ่อ้วนผู้ใหญ่เล็กครับอยู่ในเรื่องงานแดงมันชนะมาได้ที่กัน
จะได้หรือไม่ได้จะทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าฉันทำท่าจังหวะนี้เราเปลี่ยนกันมาไล่เปลี่ยนกันมาก็คือทีมงานป่าเข้านั่นคือทีมงานพรพิพัฒน์พรพิพัฒน์ได้ไม่ทันหรือไม่ พัดพรพิพัฒน์ไอ้ลงมาเข้าหวานพายซะแล้ว
ปล่อยให้ พรประสิทธิ์ไอ้หัวขาวยกมือไหว้บอกขอบคุณขอบคุณนะ เข้าเส้นชัย ครับชนะจากถึงร่องน้ำแดงครับพรประสิทธิ์หลวงพ่อขาวเทศบาลดีไซน์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวขอเคลียร์หน่อยใครไล่ของเขา